เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับรายการ Just4Game นะครับผม <laughs> วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเทพเจ้าเรียวมากันอีกเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่มีคนขอให้เล่นนะฮะก็จริงๆไม่มีคนขอให้เล่นนะครับผมกูอยากเล่นเองนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะในวันนี้เนี่ยเรามาเล่น Ryoma นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะครับผมที่จะเอา punish มานะฮะซึ่งไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วนะครับผมสำหรับ Ryoma ใช้ punish นะฮะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะไปเล่นเป็น flicker นะครับผมเป็น flicker แทนนะฮะเพราะว่า punish เนี่ย Ryoma เขา มันเล่นยากนะครับผมเอาจริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราสามารถเล่นได้แล้วก็กดเล่นได้เนี่ยก็มันจะแรงมากเลยนะครับผมสำหรับเซตนี้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็เอารุกเหมือนว่าจะ เอารุกมา offlane เหมือนกันนะเขาเอา punish มาเหมือนกันนะครับผมโอ้โห นี่มันศึกแย่งนกนะครับผม นี่เลยโอเคนะครับผมไปกันเลยนะฮะวิ่งยาวๆนะครับผมการเล่น Ryoma เนี่ย คุณจะได้เปรียบนะครับผมในช่วงต้นเกมนะฮะเพราะว่าเราเหมือน เราจะเหมือนมี2 skill นะครับผมตั้งแต่ต้นเกมนะครับเพราะว่ามันจะมี passive นะครับผม เราจะเป็นตัวที่เหมือนแบบ เหมือนดีกว่าตัวอื่นอะมี2 skill ตั้งแต่ต้นเกมดีปะ <laughs> ดีนะครับผมดีจัดๆนี่ passive แรงมากนะครับผมสำหรับ Ryoma นะฮะ เอานกก่อนเลยชึบชับ เราเอา punish มานะครับผมเราจะตี creep ป่าแรงมากนะฮะนี่แป๊บเดียวได้ นะฮะอันนี้คือข้อดีจัดๆโอเค ชึบชับ เชื่อโอเค ลุกมาแล้วนะครับผม เขาไม่ได้ไปเวท buff แดงเรานะฮะโอเคเราสามารถกดเขาได้นะฮะ มา เอาละเว้ยเจอรุกว่ะท่านผู้ชม เหมือนผมดู buff แป๊บนะฮะเผื่อฝั่งตรงข้ามแอบเนียนไม่เนียนโอเคนะฮะ ต้องบวกกับลุกนะครับผม ลุกก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตุ๊บแล้วโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห 1,300โอ้โหกูตายโอ้โหไม่เปิด นะครับผม skin นี้ของ Ryoma มันพูดภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็คนพากย์นี่เหมือนว่าจะเป็น คนพากย์เดียวกันกับ โซโลนะครับผมในเรื่องวันพีซนะฮะโอเค ก็จะเป็นเสียงที่แบบโคตรเท่นะฮะชิบชับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยชินกับเสียงแทงนะฮะเพราะว่า <laughs> ชอบเสียงแทงแบบเดิมมากกว่ามันจะดังพุ่งนะครับผมแต่นี้จะดังแบบชิ่งนะฮะ เหมือนแบบเป็น ดาบซามูไรนะฮะโอ้โหลูกนี่ไงแรงนักใช่ไหม ต้องแก้แค้นแล้ววะท่านผู้ชมผมต้องแก้แค้นแล้วจังหวะเนี้ยชื่ออย่าให้เขาเข้าหาตัวได้เอ้ยเชื่อเอาดิเอาชนหนึ่งทีแล้วก็แก้แค้นแก้แค้นเชื่อเหือฟันดาบไปนะครับผมตายนะฮะเรียบร้อย ผมมาเพื่อแก้แค้นว่ะ เอ้ยสวยจัดๆนะครับผม สู้กับลูกมันต้อง พยายามอย่าให้ลูกชนได้นะ ฮะ ตอนแรกผมแบบบ้าบวกเกินไปแล้วผมนึกว่า damage จะพอ ที่ไหนได้แม่งแพ้ <laughs> แพ้ลูก โอเค พอจับทางได้นะฮะอย่าให้เขาชน skill หนึ่งได้ก็พอนะครับผม พยายามแทงห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะ ชื่อ ได้เหล่าป้อมฟรีโอเคมาแล้วนะฮะ เรามี ultimate นะครับผมที่ดูดเลือดได้ เดี๋ยวมาดีมากตรงนี้นะครับผม ใน patch นี้นะฮะเชื่อ ดูดจาก creep ได้ นะฮะ เขาเอานกว่ะลัดลัดลัด ลัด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 แล้วโอ้ยนกบินไปนู่นอ้าวโอ้โห ศึกแย่งนก <laughs> โอเคเชื้อดูดได้ดูดได้ ดูดได้เหมือนกัน ลองระวังโดน gank นะฮะ ฝั่งตรงข้ามมีคิวเรนนะครับผมที่เขา อาจจะต้องมา gank เลนเรานะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังตอนนี้รอ creep ชนนะครับผมแล้วก็วิ่งมาช่วยเลนอื่นได้นะฮะเฮ้ยเพื่อนจับมีจับไหม มีจับอะไรอุ้ยเกือบได้ นะฮะ โอ้โหถ้าเลเตอร์มีจับเมื่อกี้ได้นะครับผม เลเตอร์น่าจะ cooldown skill อยู่นะฮะอ้าวลุกมายังไงยังไงเพื่อนโอ้โหกด ulti ไปแล้วชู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 เชื้อเรียบร้อยโอ้โหคิวเรนเข้ามาอีกคนนะฮะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทงมันมาแทงมันมา โอเคนะฮะ กลับเลนดีกว่า คุ้มแล้วนะครับผมได้ลูกมานะฮะ <laughs> ชัวเข้าให้นี่ ก็ยังเล่นได้นะฮะถ้าเราสามารถกดเลนได้นะครับผมคิวเลนหายตัวแบบที่คนเขาเลือกนิยมนะครับผมเพราะว่ามันเอ้ยมาแล้ว มาแล้วโอ้โหโอ้โหคิวเลนก็มานะฮะ เลือกนิยมเพราะว่ามันหนียากนะครับผมสำหรับ Ryoma นะฮะ ในนี้ไหมไม่มี แต่ว่าถ้าเล่นได้ก็อย่างที่ผมว่านะครับผมถ้าเราพยายามลาดนก แล้วก็ stack ดาบฟาร์มได้เนี่ยนะฮะเราจะแรงมากนะครับผมเฮ้ยซิลจะเอาเหรอ ซิลอุ้ยสวยจัดเออได้อยู่โอ้โหแต่ซิลเราตายนะฮะ ซิลรีบไปแล้วโอ้โหคิวเลนมา <laughs> ตายกูเรียบร้อยโอ้โหเออ <laughs> โอ้โหนะครับผมไม่รอดว่ะเนี่ยฮะ ข้อเสียนะครับผมไม่มี flicker นะฮะแต่ว่าข้อดีคือคุณจะแรงมากนะครับผม ซิลบอกว่า Ryoma เป็นเปล่าวะ <laughs> โอ้โหนะครับผมโอ้โหมีการแบบ ต่อล้อต่อเถียงนะฮะ ไม่เป็นหรอผมเล่นไม่เป็นหรอเมื่อกี้ ผมว่าซิลเขาโดดเข้าไปตายมากกว่านะเมื่อกี้ <laughs> กลับกลายเป็นคนที่โดนด่าโอเค นะฮะดักมันหน่อยเพื่อนจับเฮ้ยจับได้ชัว ซึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโดดไปทางนู้นโอเคเอ้ยตายนะครับผมโอ้สวยอยู่นะฮะอเลเตอร์นี่ตัวแก้ทางคิวเลนชั้นดีเลยนะครับผม โดดมานี่จับจับจับ เชื้อเป็น mage ตัวหนึ่งที่ใครที่เล่นคิวเรนเนี้ยน่าจะ รำคาญมากนะผมสำหรับอเลสเตอร์นะโอเค ฟึบฟับตอนนี้ stack ดาบฟาร์มก็ <laughs> เพิ่งจะได้หนึ่งนะฮะโอเครีบเอานกดีกว่าเชื้อ ชัวร์เข้าให้ โอ้ยมันได้มังกร แต่เราต้องเอาป้อม ให้เพื่อนโอ้โหเกือบได้วะ มากันเหรอเพื่อน ก็ยังเป็นตัวที่แทงเจ็บนะฮะสำหรับ Ryoma เก่งจัดๆสำหรับเรื่องการแทงนะฮะ การแทงแม่นๆก็เป็น step ที่ดีเหมือนกันเฮ้ย ดูเลือดกลับมา stun แต่ไม่เจ็บ คีบมาแล้วว่ะท่านผู้ชมเข้าไปตีเลยดีกว่านะฮะ ป้อมเหลือเลือดแค่นี้เองตี ไม่สนอดูอินไม่สนโอเคสนแล้วตอนเนี้ย ยังไงจะหนีไปไหน flicker เสีย flicker แล้วเพื่อนลาก่อนชัว <laughs> ไส้แตกนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอเคงามจัดๆนะครับผมโอเคสเปียร์มาแล้วนะฮะ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนมีโอ้โหวิ่งติด เพื่อนมีประเด็น เหลือซิวคนเดียวเอาตายหมดเลย นะฮะเฮ้ยคิวเอ้ยโอ้โหวิ่งมาทำไมเฮ้ยทำไมวิ่งมาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น ปิงหรือเปล่า ปิงหรือเปล่าทำไมวิ่งมาแบบนั้น โอเคนะครับผมตอนนี้ stack ดาบฟาร์มได้3แล้วนะฮะแค่3นี้ก็แรงได้บอกเลยไปไหนแล้วเอ้า อยู่ในนี้โอเค flicker ไปทางนู้นนะฮะ โอเค นิดเดียว ไม่ได้นะฮะโอเคผม รีบใช้ ulti เกินไปนะผมถ้าไม่ใช้ ulti เกินเร็วเกินไปเมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะฮะ อีกนิดน่าจะกลับบ้านไป เติมเลือดนะครับผมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาลูกดีกว่า จัดมันเพื่อนเอ้ยเกือบได้เกือบได้ โอเคซิลตามอยู่นะฮะพันนิดลงหัว <laughs> โอ้ พันนิดลงหัว2คน พันนิดเรากับพันนิด ซิลนะฮะเรียบร้อยเลย นะครับเอา dark ไหมเพื่อน น่าจะยังไม่เอานะฮะ เพราะฉะนั้น ดันเลนต่อไปนะครับผมชึบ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  ชัว คิวเลนเหรอ เราวัดกับคิวเลนน่าจะได้อยู่นะครับผมในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับผมลาดหน่อยสวย โอเค เคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนนะฮะเอ้ยจึ๊บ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  ชัวฟึบ ชอบผมชอบเสียง skill นี้มากเลยนะ <laughs> มันเป็นแบบแนวแบบดาบซามูไรนะฮะชิคชะชิคชะ โอเค มังกรช่วยเพื่อนดีกว่า ชัวเข้าให้นี่เลนล่างเหมือนว่าจะ creep ชนแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกลับล่างดีกว่านะฮะเพราะว่า ปล่อย creep ดันกองใหญ่ไม่ดีนะครับผม creep กองใหญ่ๆนี่หวานหมูนะฮะเพราะว่า <laughs> เราจะได้เงินเยอะมาก โอเคสวยอยู่ ชิ้นที่4เอ้ยชิ้นที่5นะครับผมออกเป็น ดาบแดงเลยนะฮะเพราะว่าเอามาในเรื่องของ ความแรงก่อนนะครับผม แล้วค่อย ออกเป็นกันเวทนะครับผมชิ้นสุดท้าย นะเว้ยอันติไม่โดนแล้ว ลุกโอ้ยเพื่อนมันมา หลบก่อนหลบได้อยู่ แต่ยังไงเพื่อนโอเค โอเคติดฟอสเคป ติดฟอสเคปตาม ชิวจะแทงอีกโอ้โหโอ้โหเจ็บแล้วเจ็บ ซิลยังไงซิลจะเข้าไป ulti เหรอโอ้โหสวยครับผมโอเค นะฮะซิลรอดไหมเอ้ยรอดอยู่ ซิลรอดสุดยอดว่ะท่านผู้ชม ต้นเกมนี้ด่าผมเฉยนะฮะ <laughs> โอเคแต่ว่าเขาก็เล่นดีนะเขาก็เล่นดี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  เอ้ยโอเคกิลเดอร์มา ชึกชักชึกชักฝั่งตรงข้ามมันมี mage 2ตัวนี่หว่ามีกิลเดอร์ด้วยนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ดาบแดงเราต้องรีบออก กันเวทนะครับ เอา dark เลยเพื่อนซิลอ่ะเดี๋ยวเปิดให้นะฮะชึบ ซิลเหมือนว่าจะยังไม่กล้าเข้านะครับผม โอเค พันนิด2คนน่าจะตีแป๊บเดียวนะฮะนี่เราตีแล้ว <laughs> เราตีแบบคีป่าแรงมากเลยนะฮะเอาพันนิดมามันดีแบบนี้เชื้อ อ่าฮะ ว่าเสียแค่เรื่องเดียวก็คือเราจะไม่พิ้วนั่นเองนะฮะ ไม่พิ้วเท่าใช้กับใช้ flicker นะครับผม โอเค ตอนนี้ได้ dark มา มังกรอยู่กับเราด้วยนะฮะเอาเพื่อนตาย เพื่อนยังไงเฮ้ยซิลเข้าเหรอ ซิลเฮ้ยโอ้โหฝั่งตรงข้ามเอามังกร นะฮะ ได้ไหมนั่นนะเพื่อน ได้ไหมนั่นน่ะเชื้อฟึบโอ้โหได้โอ้โหแต่โอ้โหกูไม่น่าเข้า โอ้โหไม่น่าเข้าเลยเรียบร้อยนะฮะ เอาวะท่านผู้ชม ฝั่งตรงข้ามได้บัฟมังกรไปใช้แต่ว่าเรา ก็ยังได้อยู่นะเนี่ยใจเย็นๆนะครับผมใจร้อนอาจจะแพ้ได้นะฮะในเกมนี้ <laughs> เพราะฉะนั้น พยายามวิ่งตามเพื่อนแล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องเป็นตัวแก๊ง ช่วยเพื่อนแล้วก็ทำ damage ให้เพื่อนนะฮะ ดาบฟาร์มผมยังไม่เต็มเลยเนี่ยโอ้โหผมนึกว่า <laughs> เต็มตั้งนานแล้วยังไม่เต็มเพิ่งได้8นะฮะโอเค บอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เต็มเนี่ยแรงนะครับผมฟึบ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  ชัวร์นี่ครับผม เดี๋ยวมาเป็น fighter ตัวหนึ่งที่เคลียร์เลน น่าจะเคลียร์เลนดีโคตรนะครับผม ติดอันดับในเกมเลยนะฮะ เพราะว่าในกันโอ้เฮ้ยมีชึบ เกือบไปแล้วโอเค passive เป็นฟันดอกละ 2,000 เลยนะฮะโคตรแรง แรงมากนะฮะ เอาปอมดีกว่าเอ้ยได้แล้วโอเคลุกหมดเกาะแล้วลุกเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยคิวเลนเข้า โอ้โหย้อนตายเลย ย้อนแก้แค้นให้เพื่อนแก้แค้นให้อยู่โอ้โห คิวเลนนี่หายตัวหนีนะฮะไม่กล้าเผชิญหน้ากับเราแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเค ยังไงลุงคุณลุงปล่อยระเบิดบึ้ม เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมลดเป็นข้อนะฮะเอ้ยมันมาโอเค ยังไงโอ้โหกิลเดอร์ละลายเลยนะฮะ หนึ่งตัวโอ้โห ตีลังกาไม่ผ่าน คิวเลนเขาต้องพยายามแอบ ยังไงคุณลุง คุณลุงโอเคตายไปหนึ่งแล้วโอเคสวยนะครับผม โอเคไปกันต่อนะครับผมโอ้โห เมื่อกี้โดนตลบหลังตายนะฮะ <laughs> นึกว่าคิวเลนตายแล้วมันยังไม่ตาย โอเค ดันเลนต่อนะครับผมพยายามย้าย creep แบบใกล้บ้านนะฮะ เราจะเล่นง่ายนะครับผมถ้าสมมติว่าฝั่งเราตายหมดเนี่ยนะครับผมก็จะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียเวลาดัน creep กลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ดัน creep ออกจากบ้านไปแบบนี้นะครับผมประมาณ wave 2 wave นะฮะ ค่อยกลับบ้านโอเคฟึบลุก โดนจับแล้วชึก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 โอเคสวยลุกได้เอาโอ้โหลุกตายโอเคสวยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวหาจังหวะก่อน คุณลุงทั้งสองลุง double kill นะครับผมแล้วก็ปิดสกอร์ได้สวยนะครับผม <laughs> หมดทีมน่าจะจบได้นะฮะโอเคไปจบกันเถอะ นะครับผมสำหรับเกมที่เดี๋ยวเกมมันจะตึงนะฮะไม่รีบจบนี่ตึงแน่นอน ว่าฝั่งตรงข้ามก็มีตัวที่แบบ late game เยอะเหมือนกันนะฮะ กิลเดอร์รุกเพราะฉะนั้นถ้าจบได้ก็จบ สวัสดีป้อมโอเค จบนะครับผมเรียบร้อย ซิลได้ MVP ไปนะครับผมมาดูสกอร์กันดีกว่านะฮะอยากจะรู้ว่าสกอร์เท่าไหร่มากๆเราน่าจะทำ damage ไปเยอะมากนะฮะผมสำหรับเซตนี้นะฮะ ก็มันเป็นเซตของ meta เก่านะฮะ นี่ทำ damage ไป 84,000 นะครับผม meta ตั้งแต่สมัยนู้นนะครับผมที่ offlane จะเอาชอบเอา punish มานะครับผม meta ตอนนั้นนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วย flicker นะครับผมแต่ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นถ้าเราสามารถแย่งนกได้เรื่อยๆนะครับผมเซตนี้จะดีมากๆนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มี flicker ก็ตามนะครับผมแต่ว่าถ้าโดนกดเลนจนแย่งนกไม่ได้เนี่ย skill punish นะครับผมก็จะค่อนข้างไม่มีความหมายนะฮะก็แล้วแต่เราจะเล่นเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> อันนี้แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะเล่นแต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังดีนะฮะมันจะอาศัยความพิ้วซะมากกว่านะครับผมใช้ skill หนึ่งหนีให้มีประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเซตนี้ก็จะ เป็นเซตที่ดีมากๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ Ryoma นะฮะสำหรับคนที่บอกว่าพี่แนะนำเซต item หน่อยนะครับผมก็เล่นให้ดูแล้วนะฮะสำหรับเซต offlane ของ meta เก่านะครับผมก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย see you again เจอกันใหม่คลิปหน้า